ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Super Cub ร้อยสิบนะครับ ตัวใหม่นะครับโฉมใหม่นะโฉมเดิมนะครับ คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัวใหม่นะครับ ปีปลายปลายปีสองพันยี่สิบนะครับ ว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามีจุดเด่นอะไรมาให้ด้วยนะครับ นี่ดูรูปทรงดีไซน์นะครับ คล้ายๆโฉมเดิมเลยนะครับโฉมเดิมคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนตรงที่ที่เห็นเนาะ จะมีเบาะนะครับ อ่าหน้าปัดเลื่อนไม้นะครับ มีเบาะนะครับ นี่เบาะเป็นตอนเดียวนะครับ ตัวนี้มีมาให้เป็นตอนเดียวเลยนะครับนี่ ก็น่าจะถูกใจวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลทั้งหมดนะครับ มีนาฬิกานะครับ มีปรับนาฬิกา การประหยัดน้ำมันนะครับ trip A trip B นะครับ มีมาให้หมดนะครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ นี่ เห็นเป็นเข็มแบบนี้นะครับ แต่มันเป็นอ่าเขาเรียกอะไร เป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับ เข็มขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นสายนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสายนะครับ อ่า ความเร็วเนาะวัดความเร็วครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสายแต่เนี่ยแต่เป็นดิจิตอลนะครับเนาะ นี่รูปทรงดีไซน์นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ดูสเปคนะครับ สเปคเครื่องยนต์นะครับ สเปคเครื่องยนต์ตัวนี้ ร้อยเก้าจุดห้าซีซีนะครับ จากที่ผมศึกษามานะครับ เขาบอกว่าอ่าลด ขนาดลูกสูบนะครับ แล้วก็เพิ่มช่วงชักขึ้นมานะครับ อันนี้ ยังไม่รู้รายละเอียดลึกซึ้งเนาะก็ใครรู้แล้วก็ลองช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ก็จะมี อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณแตะ สี่หมื่นแปดพัน นะเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมดูไฟด้านหลังนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเป็นหลอดมีไส้เหมือนเดิมนะครับนี่ ใช้หลอดมีไส้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะมีจับหลังมาให้นะครับ จับหลังเป็นสีดำอ่าสีชุบโครเมียมเนาะครับ เป็นแบบชุบโครเมียมมาให้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีแดงแดงตัวนี้มันเหมือน พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ มันจะไม่เข้มอ่ามันจะไม่ เข้มเหมือน พี ซี เอ็กซ์ เท่าไหร่นะครับแต่มันจะออกแดงๆเหมือน พี ซี เอ็กซ์ ครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับ ทีเด็ดนะครับผมดูแล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับบล็อกใหม่เลยนะครับไม่ใช่บล็อกร้อยสิบไอนะครับนี่ ดูเครื่องยนต์ซะก่อนนะครับดูฝา นี่ชุดใหม่เลยนะครับ เนี่ยฝาจานไฟเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ ฝาเครื่องยนต์ด้านอ่าฝาสูบเสื้อสูบเปลี่ยนใหม่หมดนะครับหม้อกรองครับเปลี่ยนยกชุดนะครับ เซตใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ หล่อเลยหล่อเลยนะครับหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดดูใต้เบาะนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ซูเปอร์ครับตัวนี้มีสตาร์ทมือมาให้ทุกคันนะครับทุกสีนะครับ นี่เบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เก็บอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> เก็บอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะตอนนี้ยังเปิดได้เหมือนเดิมไหมนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ยังเปิดได้เหมือนเดิมแต่นี้เปิดง่ายกว่าเดิมนะครับง่ายกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะครับ ก็คือดึงออกได้เลยนะครับ แบบดึงออกเบาๆได้เลยนะครับ ก็จะมีสมุดรับประกันมี อุปกรณ์เครื่องมือช่างเนาะมาให้นะครับ ระบบหัวฉีดน่าจะเป็นสเต็ปหกนะครับตอนนี้นะครับ นี่สวยไหมนะครับถูกใจวัยรุ่นไหมนะครับ เราลองตัดสินใจดูเนาะ โช้คหลังนะครับใช้ตัวเดิมนะครับโช้คหลังยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนตรงจุดสีนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ผมลองเบรกนะครับดัมเบรกนะครับดัมเบรกหน้านะครับผมลองดูแล้วเนาะ ผมว่า เบรกดัมเบรกตัวนี้ครับมันจะเบรกดีกว่า ตัวเดิมนะครับความรู้สึกนะครับความรู้สึกมันเบรกดีกว่าตัวเก่านะครับ มันขึ้นอยู่กับมือเบรกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ที่ผมสัมผัสนะครับแล้วก็ลองขับดูเนาะ ผมว่าเบรกเนี่ยมันจะเบรกดีกว่านะครับอยู่ดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับ ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับมือเบรกนะครับ แต่ที่ผมสัมผัสนะครับ เนี่ยครับ รูปทรงคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แต่ผมลองสตาร์ทดูเนาะ ว่ามันเป็น เสียงแบบไหนนะครับ เครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ นี่ฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง เงียบมากนะครับเครื่องยนต์เงียบมากนะครับ บล็อกเครื่องยนต์บล็อกนี้เงียบเงียบมากนะครับเงียบมากเลยนะครับ นี่ แนวดีไซน์ตรงฝาครอบโซ่สเตอร์ก็ สวยงามครับสวยงามนี่เข้าทรงกับตัว ฝาครอบ โซ่สเตอร์เลยเนาะ สวยนะครับสวยดู ตัวนี้เป็นสีฝาครอบตัวนี้เป็นสีเทานะครับ ก็ใครรอ Super Cub โฉมใหม่อยู่นะครับ ผมว่าคันนี้ก็โอเคนะครับสวยดีนะครับ เครื่องยนต์ก็โอเคนะครับผมชอบ ฝานะครับฝาเสื้อสูบนะครับ บล็อกเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เบรกนะครับ อันนี้ความรู้สึกเนาะจากที่ลองขับดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ทรงเดิมนะครับเพิ่มเบาะนะครับเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ แล้วก็เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ก็เข็มไมล์ก็เป็นดิจิตอลเนาะขึ้นลงด้วยแบบ ไม่ใช่สายนะครับตอนแรกผมคิดว่าสายนะครับแต่เป็นดิจิตอลนะครับเป็นเข็มแบบดิจิตอลนะครับ นี่สวยไหมครับสวยไหม ก็เอาใจวัยรุ่นนะครับเบาะตอนเดียวนะครับ สองตอนไม่ชอบนะครับจัดเบาะตอนเดียวมาให้เลยนะครับ นี่ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับตอนนี้ มันมีมาสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับเผื่อใครสนใจเนาะ นะครับมีสีแดงกับสีน้ำเงินมานะครับเผื่อใครสนใจนะครับรีบๆนะครับมีอยู่แค่สองคันนะครับตอนนี้นะครับ มีรถเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ Super Cub สองปลายปีสองพันยี่สิบนะครับ พูดได้เลยว่าปีปลายปีสองพันยี่สิบนะครับเพราะว่าจะหมดปีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม